นี่ผมไปทำออเดอร์เสร็จ ก็ลุงเช้าก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิม
เช้าเหมือนเดิมบางคืนก็ ตีสามตีสี่
นี่นี่ทำเป็นเซ็ตตีซี่คน เขาเรียกลุกขึ้นไปเข้าเวรเลยเหรอ เข้าเวรที่โรงพยาบาลอย่างนี้
นี่จะเป็น
ซึ่งถ้าว่าลูกไทยสั่งล่วงหน้าออเดอร์กี่วันนี้
ข้างในก็ประมาณหนึ่งก็ ตีว่าชิ้นหนึ่งถ้ารวมกว่าจะแห้งอะไรนะชิ้นหนึ่ง จริงๆนะ ไม่ลองเรื่องไหน
นี่คนไปแกะของตัวคน
มันได้อะเทชิมมัดเลยอ่ะ เราก็ ตีสี่ ตัวลูกนี่นั่นโชว์กันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำเราคอยโทรหาได้ไหม แต่ฝากให้ลูกสาว
ได้ เรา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 มีมีหลุมมีอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหมคะ
อืม
มีแบบมีแบบบุญอื่นอยู่กันไหม
โหมัน อันใดเยอะ ดูเซ็ตก็คิดถึงว่าคือว่างว่างว่างเลย
โอ้
ก็จริงค่าค่าหลางเงินมันต้องกินเยอะเลยก่อนอ่ะ
นี่นี่พี่เอาเอาไส้กรองให้น้องสัก
ไม่งั้นไม่ทัน จริงว่าจะพูกโบอะไรกัน
อืม ได้ไหม
แต่นี่น่าจะได้
สองเข้มตามเดี๋ยวนี้โรงพยาบาล
อืม
สามพันคุณ
นี่เลยนะ
โอ้
อายุสามสิบอายุ ยี่สิบถึงทัก
แบกลาเปิดกู
จริงอ่ะ เซ็
ไม่เป็นไร
ต้องเปิดไฟอีก
นั่นเลยข้างหลังนั่น ยิง ลงข้างหลัง
เอาบอกวิวทำไม สิ
อืมกองไป
อ่าต้องพูด นะแป๊บนึงนะ
ก็ได้เอาสักนิด
ค่ะ
เรากินไม่ได้
ซื้อได้ชุดเดียวดอกดอกนั่นอันนึงเกือบร้อย ซื้อไปสองดอกเอง
นุ่มแบบแบบถ้วยเล็กมันกี่บาท
อันแรกฟรีขายตะวันละยี่สิบบาท ขายกันเจ็ดร้อยอ่ะ
คับวุ้นอะไรนะเขาเรียกคับวุ้นมาลัย
ขอบคุณมาลัย ห้าร้อยอ่ะ
คับวุ้นมาลัยวันพ่อ
หอยนี่มันร้อยห้าสิบเลยเนี่ย
ถ้วยเล็ก
จริงๆมันมีดอกที่กำลังสร้างแต่ว่ามันมั้ง ราคามันตัว
อันนี้ก็หนูขนาดเท่าไรแต่ขนาดเค้กไหมอ่ะ
ขนาดเค้กกันท่านั้นท่านั้น
ใช่ อร่อย
ค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแบบนี้
อันนี้ปีทำพอดีทำท่านไว้กันนะ
สีหยาบอยู่เนาะ
พอดีเมื่อคืนลูกค้าจะเอาใจส่งแบบเลยไง เลยดี จริงว่าทำอันนี้เมื่อคืน ร้านนั้นเลยแต่บอกให้น้อง พอดีร้านคงยังไม่ได้บอกมา
อืม ทำเลยก็ได้ สวยอ่ะ สวยมาก
ผมว่าจะทำแบบนี้ให้น้องทำไม่ทัน
อืมนั่นแหละ กับฉัน เราเรา
อืม
ที
น่าจะพ่อดี
ลากเข้ามาเลย มันมีความ
ซื้อโบมากันแล้วนั่น
ได้อืมเอาบัวให้แกไปชิ
อืม
คิดแล้ว แต่เข้มตามไม่ตรงเลยอะ
อืม
คิดตรงเข้มโป้โม่บอกจองเข้มตามเด่นโรงพยาบาล ตามปันคุณ ด้วยขอได้ของด้วย นี่ ถ้าไม่จบจำไม่ได้นะ
ใช่ถ้าไม่ชอบ
อ๋อ ร้อยกว่าบ้าน
โอ้ยดอกกาตุ้ง
อืม
นี่บียิ่งมีออเดอร์ทุกวัน
ถึงมา
อันว่านี่ก็ต้องแบบเองไงใจน้อง
เมื่อวันก่อนนั้นพลอยไปถึงเลยหยอดคิดการลดร้อยห้าสิบไปถึงตึกกัน
นุ่มจันนั้นเจ๊กันนึ่ง
อืม
ใส่
จริงๆยังยังมีทำอีกเยอะเลย
เป็นดอกกุหลาบประเทศคนตัวสวยได้
แต่ดีว่าให้แฟนที่ช่วยเพราะว่าตอนนั้นครอบครัวค่อนข้างเคียง
มาแกบอกไปจี้ด้วย ไปจี้เลยไม่มาอะไรล่ะ
อืม คนมันเดินทาง ยากเนาะ
ขอบคุณค่ะ เค้กวุ้นมาลัยเพื่อรับวันพ่อใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ค่ะ จะเป็นมาลัยมาลัยครับ ก็คือถ้วยเล็ก ก็ราคาถ้วยละ ยี่สิบ บาท
ค่ะ
สำหรับเด็กๆอาจจะมอบให้คุณพ่อนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นราคาสูงขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็นมาลัยเกลียวตัวนี้ก็คือ อ่าแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นชุดมาลัยพระกรก็จะมีกล่องใส่พร้อมผูกโบก็คือชุดละห้าร้อยจะเป็นวุ้นกะทิสดค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะก็ตอนนี้เริ่ม
ผลตอบรับก็คือออเดอร์ก็คือมีมาเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฐานลูกค้าเดิมที่เคยสั่งกันมา
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเขาก็จะมีลูกค้าบางคนที่เคยสั่งไปทานแล้วเขาก็ช่วยหาออเดอร์ให้อะค่ะ ช่วยแนะนำต่อให้ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่ช่วงช่วงโควิดนี้เป็นยังไงคะเรากลับมาทำอาชีพเสริมด้วย
โควิดโควิดก็เรื่อยๆมันไม่ค่อยมีผลกับเค้กวุ้นเท่าไหร่
อ๋อเพราะเราขายออนไลน์
<laughs> ก็คือใช่ขายออนไลน์เพราะว่าเราทำหลังเลิกงานก็คือออเดอร์ก็จะเป็นเดิมๆเลยก็คือฐานลูกค้าเดิมค่ะ
ค่ะ
ที่เขาจะช่วยแนะนำ ค่ะแล้วก็
อืม
พอพอลูกค้าใหม่ก็จะมีแบบว่าเอ่อช่วยแนะนำต่อๆกันไปค่ะ
อืม เหมือนเค้กเนี่ยค่ะเราใช้เวลาในการทำประมาณกี่ชั่วโมงได้คะเพราะมันค่อนข้างละเอียดมากเลย
เออเหมือนเหมือนถ้าเป็น แบบนี้นี่กว่าจะรอวุ้นเซ็ตตัวกว่าจะตกแต่งก็ประมาณชุดหนึ่งสองถึงสามชั่วโมงค่ะ
มีอะไรกิน อืม
เพราะว่าพอเราแต่งเสร็จเราก็ต้องมาเชื่อมต่อด้วยวุ้นใส ค่ะ
อืม รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติส่วนใหญ่จะเน้นไม่หวานหวานน้อยเพราะว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าวุ้นที่ที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะตอบรับดีอะค่ะ
อื
ค่ะ
ม ก็คือตอนนี้ถ้าหากใครสนใจที่จะมอบให้เป็นของขวัญวันพ่อในวันที่ห้านี้ใช่ไหมคะก็คือเรา
ค่ะ ค่ะ
เปิดรับออเดอร์แล้ว
ใช่ค่ะ เปิดรับออเดอร์ก็คือล่วงหน้าหนึ่งถึงสองวันค่ะ
หากลูกค้าสนใจก็ ค่ะ เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า สี่ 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 สอง สอง ค่ะ แล้วก็จะดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ในในเพจวุ้นไออุ่นค่ะ
นอกจากวุ้นแล้วเรามีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็มีขนมก็จะมีเป็นลูกชุบ
ค่ะ
ลูกชุบแล้วก็เป็นพวกปากกากองขนมชั้น
อืม
ค่ะ ก็จะรับตามออเดอร์เหมือนกันค่ะ
ครับลวดลายที่ตกแต่งเราเน้นอะไรเป็น
พิเศษ
พิเศษบ้างครับ
ลวดลายส่วนใหญ่ออเดอร์เค้กที่รับเนี่ยจะเป็น
เหมือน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 ใบรองที่จะเป็นใบด่าง
อ๋อ ช่วงนี้เขาก็จะฮิต ไม้ด่าง ก็เลยลองทำเป็นใบตองด่าง
อื
เป็นกล้วยด่าง
ม
<laughs> ค่ะ
อ่าเราเน้นไล่สีให้คล้ายๆใบด่าง
ใช่ ไล่ไล่สีค่ะ
ทำยากไหมคะไล่สี
ไล่สีไม่ยากส่วนใหญ่วุ้นจะเสียเวลากับการตกแต่ง
อื
ใช่เพราะว่า
อืม
ม
มันมันไม่ได้วางแล้วแบบอยู่ตัวเลยมันต้องค่อยๆวางค่อยๆเชื่อมวุ้นค่ะ
อืม
อืม
ครับแล้วดอกไม้ดอกนี่ที่เราทำเนี่ยเป็นดอกอะไรบ้างที่มาตกแต่ง
เขาเรียกว่าดอกอะไร
ดอก ดอกถ้าถ้าตัวนี้นี่คือแบบล่าสุดของที่ร้านเลย
อ๋อ
มันจะเป็นดอกข่าดอกข่าแล้วก็มันจะมีเป็นพิมพ์ดอกรัก
อืม
อืม
แล้วก็เป็นอ่ากุหลาบ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ครับรูปแบบนี้เราคิดยังไงหรือว่าเราดูแบบมาจากไหน
รูปแบบส่วนใหญ่เราก็ ดูเป็นแนวทางก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าออเดอร์มาหรือไม่แต่ว่าส่วนไอตัวมาลัยพระกรนี้เราก็เข้าไปหาตัวอย่างตาม Pinterest หรือว่าใน Google ค่ะ
อืม
เพราะว่าคืออยากทำให้ออกมาแบบสมจริง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้พิมพ์ ทั้งก้อนหรือว่าเรามาประดับประดอยแต่ละ
อ่าพิมพ์พิมพ์จะแยกชิ้น ค่ะ
เราก็ต้องเอามาต่อกันเอง
ใช่ใช่จะแยกชิ้นหมดเลยแล้วเราก็ต้องนึกว่ามันจะเอามาเรียงกันลงตัวไหมอะค่ะ
อืม
อ่า
ก็คือดูตามแบบแล้วก็มาเรียงตามนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะ